สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ ในยุคที่สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ สมุนไพรอะไรที่ทางเราเช็คดูแล้วนะครับว่ามีข้อมูลจะสามารถช่วยบรรเทาอาการโควิดได้นะครับ อย่างกระชายนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการเสริมภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เราลองเอาหัวกระชายนะครับ ที่มันซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะครับ ที่มันเริ่มจะแตกหน่อเล็กน้อยแล้วนะครับ ลองมาปักชำดูนะครับ หรือยังไม่แตกหน่อก็สามารถทำการทดลองกันได้นะครับ ผมเห็นว่าอันนี้มันเริ่มแตกหน่อแล้วน่าจะขึ้นง่ายฝ่าหัวที่ยังไม่ได้แตกหน่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็หากระถางนะครับ กระถางนี้นะครับ เดิมเป็นกระถางที่ใส่ ปลูกต้นผักชีฝรั่งนะครับ แต่เนื่องจากว่า ตรงบริเวณนี้นะครับ คือบริเวณใต้ชายคานะครับ น่าจะมีแสงแดดส่องถึง พอสมควรนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงๆนะฮะ ก็เลยทำให้ต้นผักชีฝรั่งนั้นทยอยตายไปทีละต้นนะครับ ก็เป็นกระถางที่เรียกว่าเกือบจะว่างเปล่าแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ต้นเดียวนะครับ ก็เอามาเป็นที่ ทดลองนะฮะเป็นกระถางที่ทดลองปลูกกระชายนะครับ ก็ขุดหลุมนะฮะ แล้วก็ทำการฝังหัวกระชายลงไปนะฮะ แล้วก็กลบดินนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เมื่อกลบดินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการรดน้ำกันครับ รดน้ำลงไปนะครับ ให้ชุ่มนะครับ ทั่วกระถางนะครับ หลังจากนั้นอีก1สัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลให้ทราบครับ